นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
นะ
กี่ปีกี่ชาติแล้วเล็บเนี่ยจะไปตัดออกไหมเนี่ย เนี่ยอะไรมันอยู่ในนี้
นั่นน่ะเนื้องอกกันนะ
เนื้อมันงอกออกมากับเล็บเหรอ
เออ
มันจะไปตัดออกไหมเนี่ยกรรไกรไม่คมอ่ะ
เดี๋ยวก็ออกเลย
ฮะ
เนื้อใน
เนื้ออยู่ในเล็บเหรอ
เล็บนั่นแหละมันงอกออกมา
ตายแล้ว โอ้โห ดูสิ มันใช่เนื้อหรือเปล่าขยะหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกบอกว่าเนื้อ
จะไปตัดออกได้ไงเนี่ย มันจะตัดออกเลยเนี่ยมันเป็นอะไรอยู่ในนี้
พอตัดไปแล้วนะ ถ้าเข้าปวด เนื้อนะงอกขึ้นมาใหม่ เล็บไม่เป็นไร
ไหนดูเล็บมือที่ยกเล็บมือมาดูดิ ยกเล็บมือขึ้นอย่างนี้สิ
ฮะ
ยาวมากไหมน่ะ ตาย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 
ออกจากโรงพยาบาลมาไม่ได้ รอละปีครึ่งละ
ตัดข้างบนก่อน ซื้อตะไคร้มาใหม่นะเนี่ย ตัดยังไงได้เนี่ย ไกรหักก่อนนะมั้ง
ก็ แม่จิ้มนะ แก้กันละปีนึง แล้วก็นอนสมอยู่ในห้องนั้น เดินไปไหนไม่ไหวแล้วลุกไม่ไหวแล้ว จิ้มบอกว่าแกจะเดินมาทำไม รู้ว่าเดินไม่ไหวยัง ตอกแตกตอกแตกมา เดี๋ยวรถมันจะเชี่ยวไปกินแน่ เซสะเดินเซสะเซว่าไปนั่นแหละ ก็ไป วันจันทร์ยังไงแล้ว พอล้มแล้วก็ไปไม่ ล้มวันอาทิตย์ล้ม วันจันทร์ก็เดินไปเนี่ยไปห้ากาแฟ อ้าว
มีมีดไหม
ฮะ
เอามีดตัดได้ไหมมีมีดคมๆไหม
ไม่มี
มันจะตัดเข้าไหมเนี่ย
บอกว่า มีดบางสองเล่มอะ หายไปหมด
มันต้องใช้ไอ้นี่แล้วครีมตัดเหล็กอะ ครีมตัดเหล็กคมๆอะ
เออถ้าอย่างนั้นนะเห็นด้วย ไอ้ครีมตัดเด็กนะ ก็เมื่อวานมันเกิด เมื่อวานนี้แหละ ไปค้นดูมีดบางอ้าว
ไม่กล้าซื้อกับ ไก่ไหม
มีดบาง เล่มเท่านี้
อืม
เล่มเท่าฝ่ามือเนี่ย ห้าเลย มีอยู่สองคน
เข้าไม่ได้เลย
ถูกไปง่ำเนี่ยเดินเข้าไปหยิบบ่อย ไม่รู้ว่าใครหยิบไปแค่นั้น มันถือว่ามีดของมันมันเอาไปก็เอาช่างมัน อยู่กับเราเป็นของเรา
เอาไปเถอะเอาไปเราก็ไม่ได้ใช้อ่ะ ทานเข้าไป
ก็มีโต้เล่มหนึ่ง เลิกจากตัดไม้ใช่ไหม
เขาเห็นเราไม่ใช้แล้วทำอะไรไม่ได้แล้วเขาก็เอาไปใช้อ่ะ
มีโต้เล่มหนึ่งตั้งอารมณ์ ไปเย็บกระเพาะกลับมานะ โยนให้รวมไปเลย แล้วก็จอบเล่มหนึ่ง ก็โยนให้ง่ำแล้วไป เพราะแขน เคลื่อนชาหมดไปแล้ว ยกอะไรไม่ไหวแล้ว ไอ้ ที่พาตัด
พ่อฉันเนี่ยนะ
นะ
เล็บนี่ยาวไม่ได้เลยพ่อฉันตัดตลอดตัดของเขาเองตลอด ยาวนิดมันก็ตัดแล้ว ไม่ปล่อยให้ยาวหรอก
ไอ้ร้านหม้อที่ไป เย็บผ้าให้นะ ที่โรงพยาบาลศิริราชนะ ไอ้หมอดูมาจากไหน ไปถึงเส้น โอ้ยลุงนี่อึดจริงๆที่ บางคนนะ เชื่อไหม พาไฟเย็บเสร็จไม่ใช่ สองท่อนสามท่อนนะ
อืม
ไม่ จะไม่ฝืนเอานะ
ไม่เจ็บหรือเราอะ
นะ
เราทำไมไม่เจ็บล่ะ
ไม่รู้
หรือมันชา
เขาฉีดยาชาไง
แล้วหมดยาแล้วเจ็บไหมอะ
หมดฤทธิ์ยาก็ไม่เจ็บ
อืม เย็บเสร็จแล้วไม่เจ็บแล้ว
นี่แหละไอ้ ออก พอเดินได้อะไรได้ มาถึงบ้านนี้เนี่ย มือไม้ชาหมด เนี่ยซีกนี้ซึ่งทั้งซีกเลยนะ
อืม
ตายนึ่งเลยแข็งทื่อ ตุกดิกได้แค่ แทบเดียว เนี่ยมี มาล้มเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย หัวโคกพื้นนั่นแหละ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวนี้
เดินยังไงให้หัวโขกพื้น
มุ่นนะดิอย่าเข้าไปที่นอนไง
อืม
ล้มปุ๊บเอาหัวโขกพื้น โอ้โห พอ รุ่งเช้า เดินเซซ้ายเซขวาไปนั่นแหละ พอวันที่สอง โล่งตัวเหนือเบา ข้าก็ค้อนชั่วไม่ค่อยชา ถ้ากินยามากก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ ไอ้ยาเนี่ยนะ
อ่านะ
ยาคลายเส้นเนี่ย
อืม เอาที่ไหนมากินอ่ะ
ฮะ
เอาที่ไหนมากิน
เนี่ยใบดีๆเนี่ย ชุดหนึ่ง7 บาท ปวด กินเท่านอนไง
อืม
อย่าซื้อมา2 ชุดใช่ไหม
อืม
นอน กินข้าวกินปลาแล้วก็ กินยาไปชุดหนึ่งแล้วก็นอน
อืมอืม
นอนแล้ว เช้าตื่นมา จะกินเนี่ย ไอ้ยาเลยชุดนึง ชุดนั้นยังไม่ต้องกิน
อืม
เว้น ไปกินเอาตอนนอน2 ชุด น่องนึงหายปวด ยาหมอนวดอะ
กินดีเลย
เมื่อ นะ
กินดีเลย
อย่ากินมากเพราะก็ดีหรอก ถ้ากินถึง10 ชุดได้ผล
อืม กินทีมัน10 ชุดจ้ะนะ กินให้หมด10
ถ้ากินถึง10 ชุดนะ ตายเลย
อืม
จะน็อกเอา
มันได้ให้มันตาย
มันตายเอา
งานการไม่ได้ทำไปกินทำไมยาแก้ปวดหม้อนวด
นั่นแหละ แค่ทำอะไรไม่ได้นี่แหละนี่เพราะไอ้ยาแบบนี้ หมอเขาบอกว่า หมอเขายังว่าไอ้หมอพระที่ผ่าตัดเนี่ยนะ เขาบอกว่าลุงรู้ได้ไง เอ้า สังเกตก็รู้ ยาคลายเส้นนี่ก็เหมือนกัน ผมพูด ยาคลายเส้นที่ไหนมี ทำลายขาเยอะแยะไป ซื้อมากินชุดเราชุดก็ กินนอนแล้วชุดหนึ่ง แล้วรุ่งขึ้นอีกวัน ไม่ได้ไปข้างหน้าก็เดินก็แก๊กก็แก๊กอยู่ในบ้าน ไม่กิน กินเอาตอนเช้า ไอ้กินกลางคืน แล้วก็นอน <coughs> เช้ามันจะไม่ปวดไง น่องหนึ่งไม่ปวด มันจะสบาย นี่ใครไปบอกไอ้นั่นให้
ใช่
ถ้าไปบอกไอ้ปลาแล้วได้ น้ำได้ใช้
จ้ะ
บอกไอ้ปลาบอกว่า บอกให้รวมเอาน้ำไปให้สักกะลอนดิ บอกว่าน้ำไม่มีใช้ แห้งโอ่งแล้ว แค่นั้นแหละ จะไปเองก็ จิ้มก็ว่าอีก
ว่าไหม
ฮะ
ว่าไหม
ก็ข้าเราเดินไม่ถนัด
ไม่ไปใครจะไปบอกได้เลยนะ
ฮะ
บอกไม่มาใครจะไปดูไปบอกเรา
นี่เดินไป ไปบอกมันอะไรมัน มันก็ว่าเราอีกต่อว่าเราอีก
นี่มัน งอเป็นงวงช้างเลยนะ
นะ
เล็บ
เล็บ มันงอเนี่ย
นี่มันงอขึ้นไปอย่างนั้น กรรไกรกินไม่ลงเลย
เชื่อไหม ยาสูบแปะนะ ดูดไป2 อาทิตย์
ไม่ต้องไปรูดมันมากหรอก
บางทีดูดม้วนสองม้วน
เก็บในที่นอนดูดนั่นก็เป็น ห่อๆแล้วนะ หกมากกว่าอีก
ก็นั่นแหละมันล่วงใส่ที่นอนนั่นแหละ หยิบยาใส่ ใบตองใบจาก ล่วงอยู่ในนั้นแหละ
มวนขนาดนั้นไม่ได้แล้วยังจะไปดูดอีก ซื้อมาทิ้งก็สิงั้น
มันอดไม่ได้ ก็มันรำคาญขึ้นมา นึกอยากจะดู นานดูสักม้วนสองม้วน วันหนึ่งบางทีห้าม้วนใช่ไหม นี่ตั้งแต่เช้ามาเนี่ย4 ม้วนไปแล้ว
นับด้วยเหรอ
นะ
นับด้วยเหรอ
ดูเราก็จดเราจำไว้นะ
ยาดูดก็นับด้วยเหรอ
ทำไม เราดูดเวลาไหนอ่ะ
ล่วงไปได้ดีเอาถักตรงนี้มา อ๋ออันนี้ใครจะเอาออกได้เนี่ย
เพราะนั้นตัดง่ายใช้ นิ้วโป้เนี่ยมันตัดยาก
เดินนะมันจะไปชนสะดุดเนาะ ร่วงมันแน่
3 โมงเนี่ย อืม
โดนนะ เดี๋ยว
เนื้อที่งอกออกมานั่นแหละ
ตัดมันออกไปเลย ตามเล็บไปสิ
ก็มันตามเล็บออกมา
ตัดทิ้งไปเลย
ถึงได้สะดุ้งเนี่ย
เลือดออกอ่ะเนี่ย
นั่นแหละ
นั่น
ก็แบบเดียวกับ นิ้วโป้เห็นไหมล่ะ ก็นั่นแหละมันงอกตามออกมางั้นแหละ
เลือดเลย เลือดออกเลย
ปล่อยไหม
เนื้องอกตามเล็บมา
เนื้อมันงอกตามเล็บ
ทำไงอันนี้ ทำไงกับอันนี้
นี่แหละที่
โอ้ ตำยังไม่ขาดเลย มันต้องมีครีมตัดเหล็กตัดลวดอย่างนั้นออกเนี่ย
มีอะไรก็ไม่ได้ พวกคนไปหมด ปล่อยมั้ย